ต้องทำไปจนถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย เหลืออีกตั้งเยอะเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ เพื่อเงิน เพื่ออนาคต
หนุกจังเลยหนุกจังเลยวู้บุ้มบุ้มวู้แฮแฮแฮวู้แฮเฮ้ยจ้าวู้ฮู้ ฮ่าเฮ้ย
สองพันเจ็ดร้อย
วิ ว
จะไม่เห็นหรอว่าข้ากำลังยุ่งเงียบๆหน่อยสิ
ฮะฮะ
เฮ้ย สองพันเจ็ดร้อยจุดห้า บวกกับ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดเท่ากับ สาม
สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดสองสอง
เจ้าคอยขัดอยู่แบบนี้ข้าจะคิดออกได้ยังไงกันเล่า
อืม
ทั้งหมดเป็นสามพัน เสินปอหนานเจ้าพูดว่ายังไงนะ
อืมอืม
เจ้าพูดอีกทีสิพูดว่าอะไรอ่ะ
อืมอืมสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดสองสอง
ฮะ ถูกด้วย สามพัน เสินปอหนาน นี่นี่เสินปอหนานจะรู้คำตอบได้อย่างไรฮะ นี่จะรอกันนะฟังให้ดีนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดจุดสองสี่ บวก ห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองสอง ลบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง ลบ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหกจุดสองสี่ บวก ห้าร้อยเอ็ดจุดสองหก ลบ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ลบ สี่สิบหกจุดสอง เท่ากับ
สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบจุดสองเจ็ด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่เลย
อืมเฮ้ยทำไรอ่ะ
มานี่มานี่มานี่
แฮะแฮะแฮะเฮ้ยเฮ้ย
ตรงไหม
แฮะห้องห้องห้องแฮ
โอ้
แฮะ ห้องห้องห้อง
เซินปอหนาน
ฮะ
ที่จริงแล้วเจ้าก็แกล้งโง่
ข้าไม่ได้โง่สักหน่อย
เอ้ย มามานี่เลยมานี่
เออเอออะไรอ่ะ
มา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 
อะไรเหรอ
นี่เอานี่นะเอาเอาไปเลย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 เอาไปให้หมดเลย
อืม
อันนี้
อืม เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่เออเป็นลูกตาแล้วก็มีปากด้วยเออฮะฮะ
หืม นี่
เหมือนเลยเหมือนเลย
หยุดนะ เจ้าทำอะไรอ่ะ
ฮะ ก็วาดรูปให้เถียนเถียนไงเนี่ยเหมือนเลยฮะ
เจ้า นี่
เอ๊ะ
ไว้ใจไม่ได้เลยเจ้าแกล้งข้าใช่ไหม
โอ้ อืมเฮ้ย มันเล่นด้วยแล้ว
นี่
เฮ้ย อืม
งั้นเอาแบบนี้นะข้าจะอ่านเจ้าตอบมา
เฮ้ย
สี่พันสามร้อยห้าสิบ ลบ สองพันหกร้อยสี่สิบ บวกเพิ่มสามตำลึงเป็นเท่าไหร่
อื อ่า
เอา
อืมอืมอืม
เท่าไหร่
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหกจุดสาม
อ๋อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหกจุดสาม ลบ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า บวก หกร้อยยี่สิบสี่จุดสอง ลบ สามพันสองร้อยห้าสิบจุดสอง
อืมอ้ามป้อนก่อนป้อนอืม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 
อืม
เยอะไปละอืม
ได้แล้วได้แล้ว
ว่าอะไรนะ แค่ แค่คืนเดียวเจ้าทำสมุดบัญชีเสร็จแล้วเลย
อืมเจ้าค่ะ
โตโต นี่เจ้าไม่ได้แกล้งข้าใช่ไหม
ท่านพ่อข้าเปล่าข้าทำบัญชีเสร็จแล้วจริงๆไม่เชื่อท่านก็ดูเอง
โอ้ เสร็จจริงแถมถูกหมด
อืม
เจ้าทำได้อย่างไร โตโต เจ้าคงไม่ได้ให้คนนอกช่วยทำนะ ทั้งหมดนี้เป็นความลับของว่านเป่าใจนะให้คนนอกรู้ไม่ได้นะ
โถท่านพ่อท่านวางใจได้ข้อมูลพวกนี้ข้าย่อมไม่ให้คนนอกรู้
ความหมายของเจ้าคือ บัญชีนี้เจ้าทำเพียงคนเดียวจริงเหรอ
แน่นอนเจ้าค่ะทั้งหมดนี้ข้าทำคนเดียว
โอ้ย ทำได้ดีมากโอโต นึกไม่ถึงว่าเจ้ามีความสามารถมาก ดูท่าว่าร้านเต้าหู้น่าจะเป็นระเบียบเพราะเจ้าเอานี่ เออนี่ บัญชีนี้เอากลับไปช่วยข้าคำนวณด้วยอีกเล่มหนึ่งบัญชีเหล่านี้ดูแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเจ้าช่วยคำนวณแทนข้าทีนะ
ท่านพ่อ
เออ มีอะไรเหรอ
ดูเหมือนท่านจะลืม
โอ้ โอ้ยใช่แล้วข้าลืมสนิทเลยอ๋อ เออ เอาไป เอาไปสิ
เอ้ยท่านพ่อข้าไม่เอาไม่เจ้าค่ะ
โธ่ เอาไปเถอะนะ
มันเออ
รับไปเถอะ
มันเป็นหน้าที่ของข้า
เอาไปเถอะนะ
ข้าควรทำอยู่แล้วอะ
เจ้าเอาไปเถอะนะ
เออ งั้นขอบคุณท่านพ่อข้าขอตัวไปทำก่อน
อืม เออไปไปไปรีบไปเถอะ อืม <laughs>
เฮ้ยเอาไปไหม ว้าว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หากรวมของวันนี้เข้าไปด้วยก็น่าจะเป็นเก้าแล้ว ว้าวแค่ไม่กี่วันข้าก็มีเงินสามสิบสองก้อนแล้ว ว้าว หากเป็นเช่นนี้ต่อไปแล้วก็ข้าก็จะกลายเป็นเศรษฐีแล้ว